พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ อารักขกรรมฐาน ขอตั้งจิตน้อม เคารพเทิดทูนบูชาคุณพระรัตนตรัยด้วยคำว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ธรรมะสูงสุดในพระพุทธศาสนา ก็คือไม่แวะ ยุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้อง ธรรมะสูงสุดในพระพุทธศาสนาก็คือทำให้หลุดพ้นพ้นทุกข์ เมื่อ เข้าถึงความจริง อย่างที่กล่าวนี้แล้ว ทุกคนก็จะฉลาด ฉลาดขึ้น แล้วก็จะไม่ถูกหลอก ในเรื่อง กามาวจร แห่งกาม กามนั้นก็หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับโลกธรรมแปดนั่นนะรูปรสกลิ่นเสียง มีลาภ ก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมี สุขแล้วก็มีทุกข์มีนินทาแล้วก็มีสรรเสริญ ผู้ที่ยัง แวะข้องเกี่ยวข้องกับกามาวจรในกามภพต่างๆก็จะโดนหลอกอยู่เรื่อย บางทีบางครั้งคนอื่นเขาไม่มาหลอกหรอก ตัวเองหลอกตัวเองก็มีโยม ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าทั้งหลายที่รับฟังอยู่ขณะนี้เรื่องจริง บางทีไม่มีใครมาหลอกเราหรอก ตัวเราหลอกตัวเรานี่ก็มี แล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วย ตัวเราหลอกตัวเราในที่นี้หมายถึงอะไรก็คือกิเลสเราเองก็หลอกเราเองกิเลสของเราเองก็เรียกร้องนั้นอันนี้เอง แม้แต่เรื่องวิชาความรู้ไอ้ความรู้ต่างๆก็เป็นความรู้ปลอมๆก็มีเป็นความรู้ที่ไม่ไม่แน่นอนเป็นความรู้ที่ไม่ไม่แท้จริงก็มี มันก็เลยต้องหลอกหลอกตัวเองอยู่ แต่ ธรรมบาง บางประโยคบางระดับพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ติเตียนหรอกเช่น เรื่อง สุคติเทวโลก คนทำความดีแล้วจะได้ไปเกิดในสวรรค์ พระองค์ก็ไม่ได้ ตำหนิหรอกจากที่เคยอ่านหนังสือมา บ่อยๆแล้วก็อ่านหนังสือมามากในสมัยที่เรียนนักธรรมอยู่ แต่พระองค์เพียงแค่บอกว่าธรรมทั้งหลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่าไปยึดติด อย่าไปลุ่มหลงหมกมุ่นมัวเมา ให้มันประเสริฐยิ่งกว่า สิ่งที่พวกท่านเป็นอยู่เนี่ยคือทำให้มันหลุดให้มันพ้นจากอำนาจของพวกเขา ดีที่สุดเอาไหมล่ะพ้นจากความเป็นทาส สิ่งนั้นก็คือปฏิบัติตน ให้บรรลุนิพพานให้บรรลุมรรคผลนิพพานไปเลย อย่างนี้ทุกคนจะอิสระ ไม่ต้องไปวกวนเวียนว่ายตายเกิดไป ซ้ำๆซากๆอยู่ก็เอาไม่ได้นิพพานไปเลยได้มรรคผลนิพพานไปเลย ก็คือให้มาศึกษาเรื่องอริยสัจสี่อริยมรรคแปดประการ มาพูดถึงเรื่องคำว่า อริยะ อริยบุคคล หรือว่าพระอรหันต์ ก็ดูเวลาแล้วคงจะใช้จะพยายามนะจะให้ไม่ไม่ไม่ใช้เวลามาก ก็จะเน้นๆสักหน่อยนึง ชุดแรกชุดที่แล้วก็พูดมาแล้วแต่มันไปพูดตอนไปปลายเวลาก็จะจบมาชุดที่สองนี้ก็ จะมาพูดตอนต้นของเวลาเลย คือเรื่องพระอรหันต์ ก็มีพระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์ แล้วก็กุลบุตรทั้งหลายที่มาบวชในธรรมวินัย ในพรหมจรรย์นี้พระองค์ทรงประกาศเนี่ย เมื่อปฏิบัติตาม ได้แล้วก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกัน แต่ อรหันต์สอง สอง สองระดับเนี่ยพอใช้คำว่าระดับไปแล้วกัน จะเรียกไม่เหมือนกัน เรียกพระพุทธเจ้าผู้บรรลุอรหันต์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จะมีคำเรียกพระพุทธองค์ต่างจากพระอรหันต์ที่ตรัสรู้ตามภายหลังว่า สยัมภู จะเรียกผู้ตรัสรู้ได้เองรู้เอง ตรัสรู้ได้เองด้วยการค้นพบเอง ด้วยพระองค์เองเรียกว่าสยัมภู เมื่อตรัสรู้ได้แล้วก็ มีสรรพนามี นามตำแหน่งฐานะ ภาวะภูมิ ของธรรมของพระองค์ว่า อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ผู้ตรัสรู้ชอบได้เอง ประโยคนี้ไปเรียกพระอรหันต์ที่ตรัสรู้ตามภายหลังได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าพระอรหันต์ผู้ตรัสรู้ตามเนี่ย จะไปเรียกสยัมภูจะเรียกว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณไม่ได้ ต้องเรียก พระมหาบุรุษสิทธัตถราช สิทธัตถราชกุมารสิทธัตถราชโอรสนี้เท่านั้นคือผู้ค้นพบเองผู้ตรัสรู้เอง ประโยคนี้สำหรับบุคคลนี้เท่านั้น จะเรียกไปมั่วไม่ได้ ผู้รู้จริงมันรู้จักแยกแยะแม้แต่คำพูดก็ต้องรู้จักแยกแยะแม้แต่ศัพท์สำนวนสรรพนามต่างๆก็ต้องรู้จักกาลเทศะในการเรียกไม่ใช่เรียกไปทั่ว เรียกไปทั่วเรียกคนไม่รู้จริงหรอก รู้ปลอมๆโมหะ โมหะในความรู้ของตัวเองยึดติดในความรู้ของตัวเอง พอยึดติดในความรู้ของตัวเองจะเรียกว่าพระอริยะได้อย่างไรเรียกไม่ได้ ไปยึดติดในความรู้ของตัวเองว่าตัวเองรู้ยิ่งกว่าใครรู้จริงรู้แท้กว่าใครมันก็ยิ่งไปกันใหญ่มันไม่ใช่อริยะ แต่บุคคลหรือกุลบุตรที่ตรัสรู้ตามสำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ยเขาเรียกว่าพระอริยสาวกหรือพระอรหันต์หรือพระอริยสงฆ์ อริยสาวกอริยสงฆ์เนี่ย เขาเรียก เขาเอาไว้เรียกนักบวชที่เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณร ที่เป็นบรรพชิตเนี่ย ที่มาอยู่ใน ธรรมวินัยพรหมจรรย์นี้ ในศัพท์ในในพุทธบัญญัตินี้ ที่บวชเป็นนักบวชภิกษุสามเณรนี้ ที่พระองค์ เรียก เรียกเข้ามาอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในเพศของนักบวชเพศของสมณะ ภิกษุสมณะหรือบรรพชิตเนี่ย ผู้ที่เข้ามาอยู่ในพรหมจรรย์นักบวช ผู้ไม่ครองเรือน ถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์บรรลุเป็นพระอริยบุคคลแล้วจะมีศัพท์ศัพท์หนึ่งเรียกว่าพระอริยสาวกหรือพระอริยสงฆ์ ถ้าเป็นโยมล่ะถ้าเป็นโยมได้บรรลุทายกทายิกาอุบาสกอุบาสิกา ได้ฟังธรรม ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ แล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์นี่เป็นเป็นศัพท์กลางๆนะ โยม บรรลุธรรม มีดวงตาเห็นธรรมก็เรียกพระอรหันต์เหมือนกัน พระอรหันต์แล้วก็ลดลงมาใช้ศัพท์คำว่าพระอริยบุคคล หรือพระอริยเจ้า แบบนี้ได้ ถ้าเรียกว่าพระอริยสงฆ์นี่ไม่ได้อริยสงฆ์นี่เขาสำหรับเรียกนักบวชที่เป็นภิกษุสามเณรบรรพชิตภิกษุบรรพชิตสมณะเนี่ย เขาให้ อริยสงฆ์นี่เขาสำหรับเรียก พระภิกษุสามเณรที่บรรลุอรหันต์แล้ว เอาไปเรียกฆราวาสไม่ได้ฆราวาสที่บรรลุอรหันต์เนี่ยก็เรียกว่าอริยสาวก ขออภัยเรียกว่าอริยบุคคล ถ้าเรียกว่าพระอริยบุคคลหรือพระอริยเจ้าอย่างเงี้ยได้อันนี้สองศัพท์เนี่ยสำหรับเรียกฆราวาสที่บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล จะเรียกว่าอริยสงฆ์ไม่ได้จริงคำว่าสงฆ์เนี่ยคือผู้มีดวงตาเห็นธรรมผู้มีดวงตาเห็นธรรมคำว่าสงฆ์เนี่ยผู้เห็น ผู้เห็นตามผู้รู้ตามผู้รู้แจ้งแทงตลอดในคำสอนแล้วก็บรรลุธรรม เรียกว่าสงฆ์คือสงฆ์เกิดขึ้นแล้วก็หมายถึงว่าผู้บรรลุธรรมผู้เห็นผู้รู้ผู้เห็นเนี่ยเกิดขึ้นแล้วตามพระองค์ ทีนี้มาเรียกมาแยกศัพท์ว่า ผู้ผู้เป็นสงฆ์ ฝ่ายนักบวชเนี่ย เนี่ยเรียกว่า อริยสงฆ์อริยสงฆ์นี่เขาเอาไว้เรียกนักบวชเท่านั้น แต่ถ้าสงฆ์ในฝ่ายอริยบุคคลเนี่ยเขามีศัพท์ให้เรียกต่างหาก คำว่าสงฆ์ ในในในความหมายของอริยธรรมเนี่ย ในในในอริยสัจสี่ในอริยมรรคแปด สงฆ์ในฝ่ายฆราวาสนี่คือให้เรียกอริยบุคคล ให้เรียกอริยบุคคลให้เรียกว่าอริยเจ้า ถ้าฆราวาสบรรลุธรรมเนี่ย ก็อย่าเรียกว่าอริยสงฆ์เลยถึงจะมีภาวะ ภูมิจิตภูมิธรรมเป็นสงฆ์คือผู้รู้เห็นผู้รู้แจ้งผู้มีดวงตาเห็นธรรม เหมือนกัน แต่ให้เรียกตามกาลเทศะอันสมควรเหมาะสม ต้องเรียกว่าอริยบุคคลหรืออริยเจ้าของฆราวาสเรียกไปเลยแบบนี้เรียกไปเลย ถ้าบรรลุจริงอ่ะ ถ้าบรรลุไม่จริงอย่าไปเรียกนะเป็นบาปเป็นกรรมอีก หนักอีก เออ ถ้าพระภิกษุสามเณรภิกษุ บรรพชิตนักบวชเนี่ยได้บรรลุธรรม เรียกว่าพระอริยสงฆ์ก็สมควรเพราะศัพท์นี้ ก็เหมือนกัน พระอรหันต์ที่กุลบุตรที่บรรลุอรหันต์ตามเนี่ยจะเรียกว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสยามภูเหมือนกันเรียกไม่ได้ถึงจะเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน เรียกสยามภูเรียกอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ เรียกได้แค่พระอริยสงฆ์เรียกว่า พระอริยบุคคลหรือจะเรียกตามศัพท์ของพุทธประวัติว่าอนุพุทธะ ผู้สำเร็จตามผู้บรรลุธรรมตามตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าอนุพุทธะก็ได้แต่ห้ามมีอนุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณต่อท้ายไม่ได้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสยามภูเนี่ยสำหรับเรียกพระพุทธเจ้าเท่านั้นก็ฉันนั้นคำว่าอริยสงฆ์เนี่ย เอาไว้เรียกนักบวช อย่าไปเรียกฆราวาสที่บรรลุธรรมบรรลุฆราวาสบรรลุธรรมเรียกให้เรียกแค่คำว่าอริยบุคคลหรืออริยเจ้าเท่านั้นก็พอ อ่า แล้วก็ในขณะนี้เราใช้เวลาสิบสองนาที กลัวระบบการบันทึกจะมีปัญหา โอกาสหน้าเราก็จะมาพูดถึงเรื่องคำว่าอริยบุคคล ต่อสำหรับโอกาสนี้ชุดที่สองของการ บรรยายเกี่ยวกับคำว่าอริยะ อริยะตามความหมายแห่งการศึกษามาในพุทธประวัติ นะขอจบไว้เพียงแค่นี้ เจริญธรรม เจริญพร ขอขอพระสัทธรรมในพระพุทธในพระพุทธศาสนาจงเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปตลอดกาลนาน